ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการ ทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังกำลังฟังเสียง ทิดบ้วนบางประมาอดิศักดิ์บุญกิยพันธ์นะครับ เรากำลังตอบปัญหาเรื่องมะละกอกันอยู่ เราคุยให้ฟังแล้ว ว่าโรคแอนแทรคโนสมะละกอที่ท่านถามมานะฮะมันเกิดทั้งที่ใบที่ก้านที่ผลอย่างไร เราคุยกันแล้วว่าผลที่มันเน่าที่เราเห็นอาการนะ มันไม่ใช่เฉพาะเชื้อแอนแทรคโนสเพราะเชื้อแอนแทรคโนสมันก็เกิดจาก เชื้อตัวหนึ่ง มันมีราอีกตั้งหลายชนิด ที่ทำให้เกิดผลเน่าได้ เราคุยกันแล้ว ว่ารากเน่าโคนเน่า เพราะ อะไรบ้าง เชื้อราชนิดไหนบ้าง นะครับ พี่น้องครับ ทีนี้ มีแฟนรายการบางท่านที่เคยถามผมนะบอกว่า เอ๊ะอาจารย์เวลาปลูกมะละกอเนี่ยมันเป็นยังไง ผมเห็นลูกมันออกมาเนี่ย นะ พอลูกที่กำลังโต มันจะเริ่ม มีอาการยางไหล นะครับแล้วผิวของลูกเนี่ย มันโตไม่สม่ำเสมอ พูดง่ายๆมันจะเป็นเหมือนเท้าแสนปุ่ม มันจะเป็นตะปุ่มตะป่ำ เห็นชัดเจนเลย เวลาถ้าผล ยิ่งโตขึ้น นะครับ ยิ่งโตขึ้นนี่ก็ยิ่งเห็นชัด คือลูกมันไม่เรียบผิวมันไม่เสมอกัน นะครับมันเป็นเพราะอะไร อันนี้ ถ้าเราไป ผ่าดูนะครับ หรือใช้เหล็กแหลมจิ้มดูนะ จะมียางไหล น้อยกว่าปกติ นะครับแล้วก็จะใสกว่าปกติ แล้วเมล็ดส่วนใหญ่สังเกตดูถ้าลูกที่เป็นอย่างนี้ เมล็ดจะลีบ ใช้ทำพันธุ์ไม่ได้ อันนี้จะเจอเยอะในสภาพ พี่น้องที่ปลูกมะละกอทางภาคอีสาน ภาคอีสานเป็นไง ภาคอีสานเป็นสภาพพื้นที่ดินทราย นะฮะ มันมีความแห้งแล้ง แล้วก็ ธาตุอาหารก็มักจะไม่ค่อยพอเพียง วิเคราะห์แล้วอาการอย่างนี้นะครับมันเป็นการขาดธาตุโบรอน ท่านเคยได้ยินคำว่าแคลเซียมโบรอนใช่ไหมนั่นแหละ ก็คือธาตุแคลเซียม แคลเซียมเราก็ได้จากปูนขาวปูนมานปูนโดโลไมต์ แล้วก็ธาตุโบรอน โบรอนนี่นะถ้ายิ่งพี่น้องที่ปลูก พืชอย่างปาล์มน้ำมันเนี่ยจำเป็นเลย นะใส่ปุ๋ยธรรมดาต้องมีโบรอนด้วย เพราะฉะนั้น วิธีการเนี่ย ถ้าเราเห็นว่ามะละกอเป็นอย่างนี้ เราก็อาจจะฉีด ทางใบด้วยบอแรก 0.25% นะทุก 10 วัน จนกว่ามะละกอรุ่นใหม่นะเก่าเป็นแล้วก็เป็นไป มันจะแสดงอาการปกติ เพราะว่ามันเป็นปุ่มปั๊มแล้วมันจะกลับมาหายปกติเป็นไปไม่ได้ นะฮะ อันนี้ก็ เป็นการฉีดพ่นด้วยบอแรกโดยตรงแต่ที่บางทีมันหาเฉพาะไม่ได้ ผมก็มักจะแนะนำบอกว่าเอาชัวร์ไว้ก่อน ทันทีที่ท่านเห็นมะละกอติดลูกนะ คือเราปลูกไปเนี่ยสัก5 เดือน 7 เดือนเนี่ยมันเริ่มติดลูกติดผลแล้ว นะ ใส่ไปเลย เดือนละครั้ง ใส่แต่น้อยแต่บ่อยครั้งคือเลี้ยงมะละกอแต่ละชุด แต่ถ้าใส่ปุ๋ยทางดินสูตรเสมอแล้วไม่พอครับ ไม่พอ ยังไงก็ต้องเอา เฟติลอนคอมบิ ฉีดพ่นให้ทางใบด้วย ในเฟติลอนเนี่ยจะมีธาตุอาหารเสริมอาหารรองซึ่ง เป็นธาตุอาหารที่จำเป็น แต่ มันใช้ไม่มาก นะครับ นี่แหละครับเราเอาเฟติลอนคอมบิ มาฉีดพ่น ให้กับ มะละกอทางใบ และควรจะฉีดพ่นตอนเช้าตรู่ นะฮะอย่าไปฉีดตอนแดดแรงๆมะละกอนั้นไม่ว่าจะฉีดยูฉีดยาอะไรแดดแรงๆเราไม่ทำ นะเช้าตรู่มันดียังไงเอามันดีสิเพราะว่า มะละกอมันกำลังเริ่ม ตื่นขึ้นมาทำงาน มันก็มีแรงที่จะดูด เอาธาตุอาหารเนี่ยเข้าไปหล่อเลี้ยง ถ้าได้แบบนี้เลยนะครับ ลูก จะเจริญเติบโตดีจะสม่ำเสมอ นะครับเจริญเติบโตดีแล้วก็สม่ำเสมอ นะฮะอันนี้ก็ที่ท่านถามว่า ผลเป็นตะปุ่มตะปำอันนี้ก็เฉลยไปแล้ว ทีนี้ โรคที่เกิดขึ้นกับใบมะละกอเนี่ย นะมันก็มีนะแต่เราไม่ค่อยได้คุย ทิดบ้วนไม่ค่อยได้คุยให้ท่านได้ฟัง อันหนึ่งคุยไปแล้วคือ โรค แอนแทรคโนส นะเพราะใบจะเป็นจุด สีน้ำตาลเล็กๆแล้วบางทีก็จะเป็นรู เล็กๆนะเนื่องจากแผลมันหลุดร่วงไปนะ อันนั้นก็เป็นเชื้อ Colletotrichum gloeosporioides นะครับ วิธีอยากรู้เป็นเชื้อรา เอาเด็ดใบนั้นมา ไปใส่ในถุงฉีดน้ำ ชุ่มๆถ้าไอ้ตรงแผลมันฟูขึ้นมานั่นแหละชัดเลย นะครับแต่ว่าท่านไม่มีกล้องดูก็อาจจะไม่รู้เชื้ออะไร อันนี้ก็อันหนึ่งที่เกิดกับทางใบได้ นอกจากนั้น ก็ยังมีโรคใบจุด แต่ไม่ได้เกิดจากเชื้อ Colletotrichum สาเหตุแอนแทรคโนส เกิดจากเชื้อ Cercospora papayae จุดแผลที่เราเห็นเนี่ย มันจะเป็นสี ออก เทาๆหน่อย นะครับ จะเป็นแผลจุดสีเทาๆนะแล้วพอเป็นแล้วก็จะทำให้ใบเนี่ยซีด เหลือง และแห้งแต่มันจะต้องมีจุดก่อนนะ แต่ถ้าใบมันไม่มีจุดไม่มีแผลแล้วอยู่ๆมันแห้งไปเฉยอันนั้นส่วนใหญ่จะเป็นจากแอนแทรคโนส ที่เชื้อมันเข้าทำลายที่ก้านใบ แล้วก็อีกเชื้อหนึ่ง ชื่อเชื้อว่าโครินีสปอรา อันนี้จะเกิดเป็นจุดแต่สีจะขาวๆจะเกิดกระจัดกระจายอยู่ทั่วทั้งใบ นะครับ นะจะเป็นจุด จะเรียกว่าขาวสักทีเดียวก็ไม่ได้เป็นจุดเหมือนจุดเหลืองๆนะ อันนี้ก็เป็นอีกเชื้อหนึ่ง นี่ก็เป็นโรคที่เราจะพบเห็นบ่อยๆทีนี้พอมันเป็น ผลที่ตามมาก็คือว่า ใบมันก็จะแห้ง ใบมันก็จะเสีย การปรุงอาหารสังเคราะห์แสงก็ทำได้ไม่ดี นะฮะแล้วก็จะทำให้ใบเนี่ยแห้งเร็ว ทีนี้พี่น้อง ที่เคารพครับ ใบที่ อยู่ๆมันแห้งวุบไปเลยนะ อันนี้จะเป็นหน้าหนาว หน้าหนาวเนี่ยอากาศเย็น นะฮะ หน้าหนาวอากาศเย็นครับ พออากาศเย็นเนี่ย กลางวันร้อน กลางคืน เย็นความชื้นสูง นะครับ จะเกิดโรคเหมือนพืชชนิดอื่นนะครับเขาเรียกโรคราแป้งขาว เราจะเห็นเลยครับว่า บนใบเนี่ย จะเป็นผงขาวๆมาเกาะอยู่ ที่ลูกก็เป็นนะ แต่ที่ลูกเนี่ยดูให้ดี ว่ามันเป็นลาแป้ง หรือมันเป็นเพลี้ยแป้ง ถ้าเพลี้ยแป้งมันจะเห็นเป็นตัว แต่ถ้าเป็นลาแป้ง มันจะเหมือนผงแป้งมาโรยๆไว้เฉยๆนะครับ อันนี้ก็เขาเรียกว่าโรคราแป้งขาว ก็เกิดจากเชื้อออยเดียม ใบมะละกอจะเป็นจุดขาวๆกระจายทั่วไปแล้วต่อมาก็จะเหลืองซีดและแห้งไป นะครับ แล้วเชื้อก็จะแพร่ระบาด ไปอย่างที่ลูกที่ผลของมะละกอได้ เพราะฉะนั้น ส่วนมาก ถ้าเป็นลาแป้ง เราก็จะเอากำมะถันผง คูมูลัส มาฉีดพ่น นะโดยควรจะฉีดช่วงเช้าๆอากาศเย็นๆนะ หรือจะเป็นสารที่ชื่อว่าสโตรบี้ นะครับสโตรบี้ เอามาฉีดมาพ่นมาป้องกันไว้ ก็จะแก้ปัญหาได้ ทีนี้พี่น้องครับ อันนี้ที่พูดมานี่ ก็ว่าด้วยเรื่องเชื้อรา นะแบคทีเรียมีไหม มีครับแต่คนไม่ค่อยได้พูดถึงกันหรอก นะ แบคทีเรีย ก็จะเกิดขึ้น นะครับ ส่วนมาก เราก็จะเห็นเป็น รอยเปื้อน นะครับ สีม่วงๆที่ผล โดยเฉพาะมะละกอพันธุ์ฮาวาย ดูข้างนอกก็ปกติ แต่พอผ่าเข้าไปข้างใน ก็จะมีเชื้อ แบคทีเรียหรือเราก็จะเขียนว่าบักเตรีบักเตรีกับแบคทีเรียก็เหมือนกัน นะ ก็เขียนทับศัพท์ มันจะสร้างเม็ดสี ในเนื้อเยื่อท่อน้ำท่ออาหารภายในผล แล้วก็จะเห็นเป็นรอยขีด สีม่วงๆนะที่ผลของ มะละกอ นะครับ อันนี้ก็เป็น โรคที่ หลายคนเห็นแล้วก็ไม่รู้เป็นเพราะอะไร มันก็เกิดจากเชื้อแบคทีเรียที่ชื่อว่า เออร์วิเนีย นะ เฮอร์บิโคล่า นะครับ อันนี้ก็ เดี๋ยวท่านดูฟังดูแล้วอาจจะ มองเห็นภาพไม่ค่อยออก ก็ ผมกำลังว่าวันไหนสะดวกจะไปคุยทางสื่อ ให้เห็นภาพด้วยนะครับ ยังเหลือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับโรคไวรัสและก็แมลงมะละกอแล้วเราค่อยคุยกัน ต่อไปนะครับและหวังว่า สิ่งที่คุยมานี้ก็จะเป็นคู่มือสำคัญให้แฟนรายการที่ปลูกมะละกอนะครับ ท่านผู้ฟังครับ ถ้าท่านสงสัยเพิ่มเติมนะครับ ส่งถึง จดหมายนะ ทิดบ้วนบางประมา ตู้ปน12กำแพงแสนนครปฐม73140ถ้าส่งไลน์ก็ ID ไลน์นะครับ @BUAN 2494ท่านจะสั่งซื้อ ฟิโปเนกกำจัดปลวกทั้งในไร่นาและในบ้าน นะครับก็สั่งมาได้ทาง ID ไลน์สั่งซื้อ โอโลซอยอัลตร้า ที่จะไปราดรถเพื่อที่จะให้น้ำซึมลงดินได้ดีก็สั่งมาได้ หรือจะเป็นพรีแอมสารกำจัด แมลงหวี่ขาว แล้วก็เพลี้ยแป้งนะแมลงปากดูดต่างๆนะครับเป็นสาร อินทรีย์ใช้ได้ทั้งระบบเกษตรอินทรีย์แล้วก็เกษตร GAP นะครับ วันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับฟังรายการครับ
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร